สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบกันในช่วงสายสายวันอังคารที่ 30 ธันวาคมนะครับ ท่านใดเสร็จสิ้นว่างเว้นจากภารกิจต่างๆ ก็เข้ามารับชมรับฟังวันนี้มีมาแบ่งปันกันไม่เก่าค้าเข้ากันไปเหมือนเช่นเดิมสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม หากท่านกดติดตามท่านจะไม่พลาดทุกๆ EP ที่ผมลงเพื่อใน EP นั้นครับ อาจมีวัตถุมงคลเครื่องรางเหรียญคณาจารย์ที่ท่านอยากเช่าบูชาอยู่ก็เป็นได้ โดยช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจ ของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเบอร์โทรเราขึ้นไว้ให้ด้านบนเรียบร้อยแล้ว 0875728906 หรือจะทัก ID Line ก็ 0875728906 เช่นกัน และสิ่งสำคัญที่เรายังคงเน้นย้ำกันมาตลอดและเสมอมาวัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างเลยอยากจะฝากทุกท่านดูให้ละเอียดดูให้ชอบ ดูให้ตรงตามที่ท่านต้องการ หากองค์ไหนผมไม่ทราบก็ต้องขออภัย หรือถ้าองค์ไหนลูกค้ามองดูแล้ว ไม่ค่อยมั่นใจก็สามารถปล่อยผ่านก่อนได้ ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับ เรามีมาแบ่งปันกันทุกๆวันอย่างแน่นอน เริ่มต้นองค์แรกผมได้เหรียญหลวงพ่อเอียด นี่นะครับ พระครูเอียดธรรมปาโลนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับผมในเหรียญเก่า เทียลึกงานทำบุญอายุ80 ปีนะครับ หลวงพ่อเอียด พระครูเอียดโหนานๆเจอนะครับ เป็นเหรียญเก่าเนื้อทองแดงเข้มๆเลยครับ หลวงพ่อเอียดหลังยันแบบนี้นะครับ หลังยัน หลวงพ่อเอียดหลังยันนะครับผมนี่ พ่อเอียดนะครับ เอา600ครับผม600 บาทนานๆเจอครับ600ต่อมาเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยา เจริญพรล่างปู่ทิมนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เพียงแต่ว่าผิวท่านจะเลอะๆหน่อยนะครับ เจ้าของเขาใช้มาด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะการเรื่องของการไม่ได้เลี่ยมไว้อะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ย มีร่องรอยการใช้แต่จะบอกว่าไม่ค่อยเจอนะครับ เป็นเจริญพรล่างเนื้อเงินลงยาหลวงปู่ทิม ปี17นะครับ เป็นเนื้อเงินลงยา เจริญพรล่างนะครับผมจะมีหมายเลขนะเป็นเนื้อเงินนะครับ หมายเลข53นี่หมายเลข53นะครับผม เนื้อเงินลงยาเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมเอา 1,700 ครับผม 1,700 บาทครับ เนื้อเงินลงยา 1,700 บาท 1,700 บาท ต่อมาเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ พระครูสิงห์เจ้าคณะแขวง นี่เหรียญเก่านะครับ พระครูสิงห์ เหรียญพระครูสิงห์เจ้าคณะแขวง นี่นะครับผมที่ระลึกในงานสร้างพระอุโบสถวัด บ้านโนนอำเภอ ประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับผม พระครูสิงห์เอา500ครับ500 บาท เนื้อทองแดงกระไหลทองเดิมๆครับ500 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นปี12หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับใครไม่ทันเหรียญที่แล้วนะครับผมนี่ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญเนื้อทองแดงลมดำนะครับผมเหรียญโบสถ์ลั่น ตัวหนังสือประมาณนี้ผิวเดิมๆนะครับ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับเหรียญโบสถ์ลั่น เนื้อทองแดงลมดำนะครับเอา500ครับ500 บาท500 บาทผิวเดิมๆเลยครับผม500 บาทครับเหรียญโบสถ์ลั่นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยือเหนือนี่เนื้อทองแดง เหรียญหลวงพ่อมุมนะครับ เนื้อทองแดงผิวเดิมๆประมาณนี้ครับ หลวงพ่อมุมนะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับผม ข้างหลังมีรอยจานยันประมาณนี้สวยดีนะครับผม รอยจาน ปี17นะครับปี17นะครับศรีสะเกษ ปี17ศรีสะเกษหลวงพ่อมุม นะครับหลวงพ่อมุมเอา450ครับ450นะครับเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้าอันนี้เขาใช้มาสึกๆหน่อยเป็นเหรียญกลม สึกไปพอสมควรนะครับผมเหรียญกลม ลื่นๆแบบนี้ เป็นกรมหลวงชุมพรแล้วก็หลวงปู่สุขนะครับผม แต่เป็นเหรียญกลมเก่านะครับผมสึกหน่อยนะครับ เผื่อใครชอบครับผมลื่นๆหน่อย ฝั่งนี้จะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรและหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า เหรียญเก่านะครับผมเนื้อปากกาลื่นๆเลย ก็ยังพอเห็นอยู่บ้าง เอา300ครับผม300 บาท เหรียญเนื้อทองแดงหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับผม เนื้อทองแดงหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ เหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบเนื้อทองแดง ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนนะครับผมแต่ผิวจะประมาณนี้ หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบเอา400 บาทครับ400 บาทครับเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ400 บาท400เหรียญหล่อเนื้อทองเหลืองเหรียญหล่อเนื้อทองเหลืองเก่า เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับผมเหรียญหล่อ ที่ระลึกในการทำบุญเดือนเกิดวันเกิดพระสุวรรณ ก็เขียนไว้อย่างเงี้ยนะครับผม อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับพระสุวรรณ เอา400นะครับผม400 บาทลองพิจารณาดูครับ เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองเหลืองเนื้อหาใช้ได้นะครับ ต่อมารูปหล่อปั๊มหลวงพ่อแช่ม นะครับผมรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง หลวงพ่อแช่มสึกหน่อยนะครับแต่ก็ยังพอเห็นอยู่ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะครับวัดฉลองนะครับเอา200นะครับ เผื่อใครไปเลี่ยมนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองเก่า แต่พิเศษดูใต้ฐานรอยจานชัดมากนะครับเต็มเลย3แถวเลย นี่นะครับเอา200พอครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหน รูปหล่อนะครับเนื้อทองเหลืองหลวงพ่อแช่มวัดฉลองใต้ฐานมีรอยจานชัดเจน คลาสสิกเดิมๆหิ่งๆเลยครับผมเอา200ครับ200 บาท ต่อมานี้เป็นหล่อแบบ เทพจีนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ นี่นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนนะครับผม ข้างหลังจะเป็นภาษาจีนนะครับ เป็นหล่อโบราณเนื้อทองแดง เป็นหล่อแบบจีนแบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนอย่างไร แต่สวยดีนะครับแปลกๆดีเนาะเผื่อใครชอบนะครับ นะครับ เอา200เหมือนกันครับ200 บาท พระกิ่งคลองตะเคียนนี่นะครับกิ่งคลองตะเคียน ได้มาคู่กันนะครับผมคู่กันคู่ละ700ครับ กิ่งทองตะเคียนเนื้อแดงกับเนื้อดำประมาณนี้ครับ เขย่าดังนะครับกิ่งดัง พิมพ์นะครับสึกบ้างอะไรบ้างแต่ก็ยังเห็น นี่ กิ่งคลองตะเคียนนะครับ มีมา2องค์นะครับ มีมา2องค์พระกิ่งคลองตะเคียน700ครับผม700บาท นี่นะครับ700บาท ปิดตาไม่แน่ใจว่าเป็นที่ใดนะครับผมนี่ปิดตา เนื้อคลาสสิกดีนะครับผมแต่ไม่รู้ที่ เหมือนมีลักบางๆระแหงแต่นี้จะร่อนๆไปพอสมควรนะครับมีรอย แตกรอยอะไรหน่อยนะครับเนี่ยลักเก่าๆเดิมๆเป็นพวกเนื้อผงคุกลัก คราบไขนะครับด้านหลังมีรอยลั่นรอยแตกหน่อย แต่องค์พระไม่ถึงกับเสียหายนะครับผมจะได้ความคลาสสิกเก่าๆนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของที่ใดนะครับ เป็นพระปิดตา คลาสสิกดีนะครับเผื่อใครชอบเอา400ครับ400บาท400บาทตะกรุดทองคำตะกรุดสาริกาหลวงพ่อคูณ นะครับที่เขาใช้ตะกรุดทองฝังแขนนะครับผมในตะกรุดสาริกาปี36หลวงพ่อคูณนะครับผม7ดอก นี่นะครับตะกรุด7ดอกตะกรุดทองคำฝังแขนที่เขานิยมแบบฝังเข้าไปที่ต้นแขนกันเป็นทองคำนะครับผม นี่นะครับดอกเล็กๆนะครับแต่นี้เขาก็ถ้าไม่ได้คนที่ฝังเขาก็จะเอามาใส่ไว้เป็นคล้ายๆสร้อยห้อยบูชาไว้อย่างเงี้ยนะครับผมเป็นเชือก หลวงพ่อคูณนะครับ7ดอกนะครับตะกรุดทอง นี่นะครับข้างในเหมือนจะเป็นรอยจานเห็นไหมครับนะจะมีเส้นๆด้านในเห็นไหมครับ เล็กๆนะครับเล็กนะครับ ตะกรุดทองเป็นแผ่นทองคำที่เป็นทองคำที่เขาใช้ปิดพระทองคำที่นั้นเลยนะครับ นี่นะครับราคาก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามราคาทองด้วยอะไรด้วยเนาะ นี่7ดอก900ครับผม900บาท อันนี้จะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อจาดพระกิ่งเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อจาดนะครับผมนี่กิ่งดัง เป็นคล้ายๆพระชัยพิมพ์เล็กนะครับเป็นหลวงพ่อจาด นานๆเจอนะครับผมนี่หลวงพ่อจาดนะครับของหลวงพ่อจาด เขย่าดังนะครับผมเป็นคล้ายๆพระชัยพิมพ์เล็ก หล่อโบราณหลวงพ่อจาดครับ ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะครับเอา450ครับ450บาท นะครับ450บาท ต่อมาเป็นประภามณฑลข้างรัศมีนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นปุดสุกเนื้อทองแดงครับ ผิวเก่าๆหน่อยเลี่ยมเงินมา เลี่ยมเงินเก่าๆมานะครับเป็นประภามณฑลข้างรัศมีหลวงปู่สุข พิมพ์อาจจะดูสึกไปบ้างนะครับแต่ก็ยังพอเห็นเดี๋ยว รายละเอียดประมาณนี้ครับ เลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินด้านหลังมีรอยจานเก่าๆนี่นะครับเป็นรอยจานยัน อาจจะมองไม่ชัดแต่พอเห็นอยู่นะครับในกลมๆนะครับเป็นรอยจาน นี่นะครับ เนื้อทองแดง เอา 1,500 ครับผม 1,500 บาท และต่อมาเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อจงกระไหลทองไม่ค่อยเจอนะครับนี่สวยๆครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเนื้อทองแดงกระไหลทองเหรียญเสมา เลี่ยมเงินมาประมาณนี้นะครับ นี่ เหรียญหลวงพ่อจงนะครับผมเหรียญเสมา หลวงพ่อจงกระไหลทองนะครับ เอา 1,700 บาทครับผม 1,700 บาทเหรียญหลวงพ่อจง กระไหลค่อนข้างเต็มและสวยดีนะครับ นี่นะครับถามว่า 2485 ตามหลังเหรียญเลยไหมผมก็ไม่แน่ใจ นะครับผมก็ดูไม่เป็นต้องขออภัยนะครับก็ลองฝากลูกค้าลองพิจารณาดูนะครับผมแต่รายละเอียดเหรียญเนาะ ดูการแกะลายกรอบเงินโบราณประมาณนี้ครับผม 1,700 บาทครับ 1,700 บาทหลวงพ่อจงเนื้อทองแดงกระไหลทองเหรียญเสมา สวยครับดูกระไหล พิมพ์ค่อนข้างชัดอยู่ ต่อมาเป็นเหรียญเนื้อเงินโบราณจุฬาลงกรณ์นี่นะครับผมเป็นเหรียญเนื้อเงินเก่าเจ้าของเขาเลี่ยมเงินไว้ครับ นี่นะครับเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินโบราณ เหรียญที่ระลึกจุฬาลงกรณ์นะครับผมจะเป็น1 บาทนะครับกรุงสยาม นะครับ1 บาท ในรัชกาลที่5นะครับผมด้านหลังจะเป็นแบบนี้ โหคลาสสิกมากนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญ1 บาทโบราณ เป็นเนื้อเงินผสมฮะผิวจะออกดำๆคามๆแต่แบบ คามแบบว่ามีสีเงาๆประมาณนี้นะครับ นี่ที่ระลึกไม่ค่อยเจอนะครับผมเป็นเนื้อเงินเลี่ยมเงินด้วยครับ เลี่ยมเงินหนาสวยเลยครับโหกรอบเงินสวยดีนะครับเนี่ย ยกซุ้มสวยแกะลายนะครับ 1,800 ครับ 1,800 บาท แล้วก็ เมื่อวานนี้พอขาย หลวงพ่อเงินได้นะครับผมก็เข้าใจเขานะครับเนาะลุงเขาก็อยาก ไหนๆก็ไหนๆแล้วเขาก็เหลือสมเด็จอีกองค์นึงนะครับเขาบอกว่าจะเอาเงินไป ไว้ปีใหม่ไว้แจกหลานบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ก็เลยให้ผมมาขายสมเด็จให้อีกองค์นึง นะครับลูกหลานมาครับเมื่อวานนี้จบก็เงินไป 7,500 นะครับ ก็เผื่อจะได้สักหน่อยเขาจะไว้แจกลูกแจกหลานคนละพันสองพันอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยบอกผมว่าฝากอีกองค์นึงนะครับอ่ะก็ลองดูครับใครชอบครับพระสมเด็จเลี่ยมทอง นี่นะครับ องค์นี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรเกศทะลุซุ้มเหมือนกันนะครับผม เนื้อจะดูแห้งๆพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เลี่ยมทองมา นี่นะครับผมลุงเขาก็บอกบางที มีก็ลูกหลานมาก็เนาะอยากจะให้กันไว้ติดตัวเพราะช่วงนี้ก็ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมก็เลยอ่ะโอเคแต่องค์นี้ดูด้านหลังนะครับเนี่ยหลังท่านจะเป็นแบบนี้ ไม่ค่อยเจอที่หลังแบบนี้นะครับผมก็ดูไม่เป็นนะครับว่ากุใดแต่เมื่อก่อนนี้คือเขาชอบ นะครับเขาชอบเขาเช่ามาเขาก็เลี่ยมทองเก็บไว้ เนี่ยนะครับไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่ค่อยได้คล้องนะครับแต่ด้วยความชอบกรอบ 80% กรอบร้านทอง นะครับกรอบอย่างน้อยก็น่าจะมีประมาณโอ้โหแต่เนื้อนะดูครับ ชัดค่อนข้างชัดนะครับกรอบใหญ่อยู่นะครับเพราะว่ากรอบสมเด็จอย่างน้อยผมว่าน่าจะมี2 กรัมครึ่งก็ต้องมีครับ เฉพาะค่ากรอบก็ 7-8 พันเข้าไปแล้วสมมติคิดราคามือสองนะครับผมแต่ถ้าไปซื้อใหม่นี่หมื่นบวกแน่นอนนะครับถ้าไปซื้อใหม่ผมว่า 12,000 13,000ต้องมี แต่ถ้าเกิดคิดราคามือสองกรัมละ 3,000 บาทกรอบมือสองนะครับผมก็เนี่ยได้อยู่ครับผมประมาณ 7,000 8,000 นี่สวยอยู่เหมือนกันนะครับลองพิจารณาดูครับผม นี่นะครับ องค์นี้เอา 8,500 ครับผม 8,500 บาท 8,500 บาทเลี่ยมทองมานะครับพระสมเด็จ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนี่นะครับเหรียญ หลวงพ่อพุ่มใช้มาหน่อยนะครับผมนี่ ไม่หน่อยครับก็พอสมควรนะครับผมเพราะเขาเรียกเปิดไว้เนื้อทองแดง นี่หลวงพ่อพุ่มเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับในห่วงเชื่อมปั๊มข้างเรียบหลังยัน สวยนะครับผมเนี่ยขนาดสึกแล้วยังเห็นรายละเอียดเลยครับเอา500ครับ ลองพิจารณาดูครับ500 บาท ต่อมาหลวงพ่อเกษมปี17นี่นะครับปี17แต่นี้ก็เขาเลี่ยมใช้แบบเปิดๆนะครับผมก็ประมาณนี้ แต่ก็ยังลองดูนะครับเนี่ยยังเห็นรายละเอียดอยู่ ปี17นะครับเหรียญหลวงพ่อเกษม โค้ดยังชัดอยู่เลยครับเนี่ยโค้ดชัดเจนนะครับตัวหนังสือสึกแต่เขาตอกโค้ดลึก นี่นะครับหลวงพ่อเกษมปี17นะครับปี17เอา400พอครับผม400 บาท400 บาทครับ400 บาท เหรียญหันข้างอาจารย์ฟั่นนี่เนื้ออัปปาก้าสวยเดิมเลยครับเหรียญนี้ เจ้าของเขาเลี่ยมเก็บผิวไว้หันข้างเนื้ออัปปาก้าอาจารย์ฟั่น ดูเส้นคอดูรายละเอียด ตัวหนังสือประมาณนี้นะครับ หันข้างอาจารย์ฟั่นเนื้ออัปปาก้า นี่นะครับผม ข้างอาจารย์ฟั่นเนื้ออัปปาก้านะครับเอา600ครับผม600บาท600บาทครับ600บาท ต่อมาเป็นเหรียญกระไหลทอง หลวงพ่อลุ่งนี่หลวงพ่อลุ่ง100 ปีอำเภอปะทิวนะครับผมนี่เหรียญกระไหลทอง หลวงพ่อลุ่งอนุสรณ์100 ปีอำเภอปะทิวปี 2540 นะครับผม นี่เอา350ครับผมปี 40กระไหลทอง นี่นะครับอนุสรณ์100 ปีอำเภอปะทิวหลวงพ่อลุ่งนะครับ350 บาท เหรียญโภคทรัพย์แม่นางกวักนะครับผมนี่ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้าสวยเดิมนะครับ สวยมากอย่างกับเนื้อเงินเลยนะครับผมจริงๆเป็นเนื้ออัปปาก้าผิวประมาณนี้มีโค้ด นี่นะครับผมแม่นางกวักแล้วเหรียญสวยชัดครับดูรายละเอียดชัดเจน เหรียญแม่นางกวักโภคทรัพย์นะครับผม เหรียญโภคทรัพย์แม่นางกวักนะครับที่ ปู่หมุนนะครับปลุกเสกปี 43ครับผมหลวงปู่หมุน นี่วัดป่าหนองลมวัฒนานครสักแก้วหลวงปู่หมุนปลุกเสกปี 2543เนื้ออัปปาก้า นะครับเหรียญโภคทรัพย์หลวงปู่หมุนนะครับ ปี 43เหรียญสวยครับผม เอา400ครับ400อันนี้จะเป็น เมกสิทธิ์ของหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับผมอาจจะเรียกพิมพ์ไม่ถูกไม่แน่ใจแต่เป็นเมกสิทธิ์นะครับพิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอนะครับผมเนี่ย เป็นเมกสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับผม เนื้อเขียวๆสวยๆนะครับ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับเนี่ย สังเกตดีๆเป็นรอยจานนะครับ นะครับเมกสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ500ครับผม500บาท500บาท พระกุเนื้อดิน นี่นะครับเนื้อดินแล้วเหมือนเขาลงทอง ไม่แน่ใจว่าที่ใดเอา200ครับผมเป็นพระพุทธแบบนี้ เนื้อดินลงทองมา ด้านหลังมียันนี่นะครับยันเนื้อดินเอา200บาทครับ200บาทนะครับ200บาท200เหรียญเนื้ออัปปาก้าลงยาหลวงปู่สุขนี่อัปปาก้าลงยาหลวงปู่สุข อันนี้สร้างย้อนนะครับผมเผื่อท่านใดชอบครับ หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าอัปปาก้าลงยาสร้างย้อนนะครับแต่ได้ตลับเอา400พอครับ เผื่อใครชอบนะปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า สร้างย้อนนะครับสร้างย้อน ปากกาลงยาผิวเลอะๆนิดนึงตรงนี้นะครับ ได้ตลับ โอ้ตลับไปใส่พระอย่างอื่นอย่างได้เลยนะครับเนี่ยสวยๆเลย เอา400พอครับเข้ากันมากครับลงยาธงชาติกรอบลงยา400พอครับ เจ้าสัวหล่อโบราณเนื้อทองแดงเก่าโหเนื้อเข้มพิมพ์ชัดดีนะครับองค์นี้ ดูนะครับเป็นหล่อโบราณเจ้าสัวหลวงปู่บุญ ผมว่าองค์นี้เนื้อแบบเข้มสวย นี่เห็นไหมครับ ดูคราบผิวจะดูแตกต่างเห็นไหมครับเนี่ย คราบเบ้าผิวเดิมเนื้อเข้มดูรายละเอียดเลยครับ เนี่ยฐานบัวเด้งๆ นี่นะครับดูเนื้อทองแดงเก่า มีรอยจานนะครับผมรอยจานจะอยู่มุมนี้ นี่นะครับ คลาสสิกมากครับองค์นี้เอา450ครับ พิมพ์เด้งๆชัดๆเลยครับ450บาทหล่อโบราณนะครับปิดตา เนื้อสำริดปิดตาสองหน้าเนื้อสำริดหล่อโบราณ เป็นเหรียญหล่อทรงเสมาปิดตาเนื้อสำริด แบบนี้ครับ ปิดตาเนื้อสำริด ปิดตาเนื้อสำริดหล่อโบราณ นี่นะครับปิดตาเนื้อสำริดหล่อโบราณ ปิดตาเนื้อสำริดโหเนื้อคลาสสิกดีนะครับผมเนี่ย เอา400ครับ400บาท เหรียญพระพรหมเนื้อทองแดง นี่นะครับ พระพรหมโลกาธิปตินะครับผมนี่โอ้โหสวยดีนะครับผมเนื้อทองแดง พระพรหมโลกาธิปติเนื้อทองแดงนะครับปี53นะครับผมนี่วัดบางกุศดีทองปี53ครับผม มีหมายเลขด้วยนะครับ225 300ครับผม300บาท นี่มีโค้ดหมายเลขนะครับ ปี53สวยนะครับผมเนี่ยผิว ทองแดง ส้มๆเลยยังสวยนะครับ300บาท พระเนื้อดินหลวงพ่อโตนี่นะครับเนื้อเป็นเนื้อดินนะครับแต่เขาลงรักลงทอง แต่ความคลาสสิกอยู่เลยครับเนี่ยถักเชือกคลุมไว้ปิดหลังเต็มอย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ยถักเชือกคลุมไว้ ใช้นะครับผมเอา300พอครับเป็นเนื้อดินหลวงพ่อโต แต่กุไหนอย่างไรไม่แน่ใจนะครับเป็นเนื้อดินมองเนื้อไปลึกๆด้านในนะครับ นี่นะครับเขาลงรักลงทองไว้แบบนี้ นี่นะครับเอา300พอครับผม300บาท หลวงพ่อโตนะครับ300ต่อมาท้าวเวสสุวรรณเป็นมีคล้ายๆมีดกิจท้าวเวสสุวรรณกระไหล่ทองเลี่ยมมา เอา250ครับ 250 บาทนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณคล้ายๆมีดกรีดเล็กๆแบบนี้นะครับรอยองค์เลี่ยมสวยดีนะครับผมนี่เลี่ยมเลนหนาๆเลยเอา250พอครับ250อันนี้จะเป็นเนื้อดินนะครับเป็นหนุมานเชิญธงหลวงพ่อกวยไม่ค่อยเจอนะครับผมเนี่ยกดพิมพ์เนื้อดินนะครับเป็นหนุมานเชิญธงหลวงพ่อกวยด้านหลังมีตาปั๊มวัดชัดเจนแต่ถามว่าปีไหนไม่แน่ใจนะครับผมแต่ดูครับไม่ใหม่นะครับพอดูจากการใช้มาบ้างอะไรบ้างนะครับพิมพ์ใหญ่แล้วดูเลยครับผมโหตาปั๊มวัดสวยมากชัดเจนนานๆจะเห็นตาปั๊มชัดๆแบบนี้นะครับนี่หลวงพ่อกวยนะครับหนุมานเชิญธงเอา350พอครับ350 บาทเลี่ยมเลนมาเรียบร้อยสวยงาม350นะครับต่อมาเป็นขุนแผนเคลือบเนื้อเขียวนี่ใครไม่ทันองค์ที่แล้วนะครับขุนแผนเคลือบเนื้อเขียว350เหมือนกันครับขุนแผนพิมพ์ใหญ่เคลือบกุใดไม่แน่ใจนะลองพิจารณาดูนี่นะครับผมเอา350 บาทครับ350 บาทต่อมาเป็นครุฑกระไหลทองหลวงปู่สวงนะครับผมครุฑหลวงปู่สวงนี่ครุฑพญาครุฑนะครับพิมพ์สวยนะครับพิมพ์ใหญ่ครุฑมหาอำนาจหลวงปู่สวงนะครับหลวงปู่สวงเนี่ยด้านหลังเป็นหลวงปู่สวงนั่งแบบนี้นะครับครุฑนี่ครุฑหลวงปู่สวงไม่แน่ใจว่าปีไหนนะครับเอา250ครับ250 บาทถ้าจำไม่ผิดเหมือนมีกระไหลเงินมาด้วยหลวงพ่อปานนี่นะครับขี่นกนะครับเป็นเนื้อดินเนื้อเข้มดีนะครับแต่ถามว่าจะเป็นยุคเก่าเลยไหมผมก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นทางสายลูกศิษย์ทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะแต่เนี่ยได้พิมพ์ได้เนื้อประมาณนี้ได้ตลับเก่าคลาสสิกนะครับพ่อปานพิมพ์ล่ำอยู่นะครับอุดมวลสารหลังก็มีรอยบ้างอะไรบ้างก็ตามธรรมชาติกันไปนะครับหลวงพ่อปานขี่นกได้ตลับเก่าคลาสสิกนะครับเอา250พอครับ250 บาทปลัดขิกคู่แบบนี้เป็นไม้นะครับปลัดขิกไม้ไม่รู้ว่าเป็นที่ใดนะครับผมเนี่ยแต่เขามัดไว้คู่กันแบบนี้เนี่ยนะครับปลัดขิกไม้คู่ความสูง5 เซนครึ่งนะครับผมหรือราวๆ2 นิ้วนะครับปลัดขิกไม้คู่คู่นี้เอา350ครับผม350 บาทนะครับ350 บาทตะกรุด108เนื้อตะกั่ว108มหาลูดนี่นะครับตะกรุดมหาลูด108เนื้อตะกั่วหลวงปู่โต๊ะครับเขาเขียนไว้อย่างเงี้ยนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับตะกรุดมหาลูดนี่นะครับ108เนื้อตะกั่วนะครับผมเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนี่นะครับหลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็น รุ่นไหนนะครับ3นิ้วครับผม3นิ้ว เลี่ยม3ห่วงนะครับ350ครับ350 บาทรูปภาพหลวงพ่อกวยห้องภาพเนรมิตหลังผ้ายันครับผมนี่หลังผ้ายัน ปั๊มยันแบบนี้นะครับเป็นห้องภาพขนาดห้อยคอนะ ภาพขาวดำนะครับ3 คูณ 4 เซนครึ่งนะครับกว้าง3เซนสูง4เซนครึ่ง ห้องภาพเนรมิต ห้องภาพเนรมิตนะครับ หลังเป็นผ้ายันเอา300ครับ300 บาท300 บาท มาปิดท้ายด้วยนี่เผื่อใครไปแจกเด็กๆครับผมเป็นเม็ดแตงปู่ทวดวัดพระโคะเนื้ออัปปาก้า ในอัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับเป็นเม็ดแตงปู่ทวดวัดพระโคะ นะครับสวยอยู่นะครับผมปี52นี่นะครับปี52วัดพระโคะสงขลาครับผม วัดพระโคะสงขลาปี52เลี่ยมมาให้เรียบร้อยนะครับไปแจกเด็กได้นะครับเป็นอัปปาก้าชุบนิกเกิลปี52วัดพระโคะสงขลามีมาทั้งหมด4องค์นะครับผมเม็ดแตงปู่ทวด นะครับเผื่อใครเอาไปแจกเด็กๆอะไรให้คล้องอย่างเงี้ยนะครับผม ชุดนี้เอา มี4องค์ เอา300พอครับผม300 บาท300 บาทนะครับ300 บาทโอเคก็ครบถ้วนนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็โอ้โหถือว่าค่อนข้างจะหลากหลายใหม่เก่าค้าเค้ากันไปชื่นชอบองค์ไหนภาพเสียงไม่ชัดอย่างไรก็ขอภาพเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ท่านใดมีไลน์แอดไลน์นะครับส่วนท่านใดไม่มีไลน์ก็โทรมาสอบถามเรายินดีตอบคำถามทุกช่องทางหวังอยากให้ลูกค้าครับได้รับวัตถุมงคลตามที่ลูกค้าต้องการเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายทั้งตัวผมเองด้วยและตัวคุณลูกค้าด้วยมีอะไรจะฝากไหมครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แก่พยาความเชื่อของตัวนะครับ
วันนี้อาจจะเสียงอ่อยๆหน่อยนะครับผมไอ <laughs> นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังแต่ตอนจนจบขอบคุณทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องจากช่องแก้วกัลยาพระเครื่องกันไปผมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆรวมถึงผมด้วยแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปกล่าวพร้อมกันว่าสวัสดีครับ
สวัส ดีครับ